บทสาธยายเรื่อง ราสิยสูตร ตอนที่สอง การจำแนกบุคคลผู้บริโภคกามสิบประเภท ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค คามณิสังยุต ในย่อหน้าที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หกร้อยสี่สิบสาม เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราจะมาศึกษาธรรมบรรยายในตอนที่สองของราสิยสูตร หลังจากที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงหลักการแห่งทางสายกลางแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงพระปัญญาคุณในฐานะวิพัชวาที คือผู้จำแนกธรรม โดยทรงจำแนกบุคคลผู้บริโภคกาม หรือฆราวาสผู้ครองเรือน ออกเป็นประเภทต่างๆ เพื่อชี้ให้เห็นว่า พระองค์ไม่ทรงสรรเสริญหรือติเตียนอย่างเหมารวม พระองค์ได้ทรงจำแนกบุคคลเหล่านี้ออกเป็นสิบประเภท โดยใช้เกณฑ์สี่ประการในการพิจารณาคือ หนึ่ง วิธีการแสวงหาโภคทรัพย์ สอง การเลี้ยงดูตนเองให้เป็นสุข สาม การแบ่งปันและทำบุญ สี่ ท่าทีของจิตใจในการบริโภคทรัพย์นั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากธรรมบรรยายในตอนนี้คือ หนึ่ง กลุ่มที่ควรติเตียนโดยส่วนเดียว พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วย กลุ่มบุคคลที่ควรได้รับการติเตียนมากที่สุด ไปจนถึงน้อยที่สุด ประเภทที่ควรติเตียนโดยสามสถาน คือบุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ครั้นได้มาแล้วก็ไม่เลี้ยงตนเองให้เป็นสุข และไม่แบ่งปันทำบุญ บุคคลประเภทนี้คือผู้ที่สร้างความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง ประเภทที่ควรติเตียนสองสถาน สรรเสริญหนึ่งสถานคือ บุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม แต่รู้จักเลี้ยงตนเองให้เป็นสุข ทว่าไม่แบ่งปันทำบุญ แม้จะรู้จักให้ความสุขแก่ตน แต่ก็ยังตั้งอยู่บนความเบียดเบียนผู้อื่น และความเห็นแก่ตัว ประเภทที่ควรติเตียนหนึ่งสถาน สรรเสริญสองสถานคือ บุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม แต่รู้จักเลี้ยงตนเองให้เป็นสุข และยังรู้จักแบ่งปันทำบุญ แม้จะมีข้อดีในการรู้จักใช้ทรัพย์ แต่ก็ยังมีข้อเสียร้ายแรงคือ การแสวงหาทรัพย์มาโดยทุจริต จะเห็นได้ว่าการแสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรมนั้น เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงติเตียนในทุกกรณี สอง กลุ่มที่น่ายินดีและน่าตำหนิระคนกันไป ในลำดับต่อมา พระองค์ได้ทรงจำแนกกลุ่มบุคคลที่มีทั้งความดีและความชั่วปะปนกันไป ในการแสวงหาทรัพย์ คือแสวงหามาโดยชอบธรรมบ้าง ไม่ชอบธรรมบ้าง ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงจำแนกออกเป็นอีกสามประเภทย่อยตามลักษณะการใช้ทรัพย์เช่นเดียวกัน คือ ประเภทที่ไม่เลี้ยงตนและไม่แบ่งปัน ประเภทที่เลี้ยงตนแต่ไม่แบ่งปัน และประเภทที่เลี้ยงตนและแบ่งปัน โดยมีส่วนที่ควรสรรเสริญ และส่วนที่ควรติเตียนแตกต่างกันไป การจำแนกที่ละเอียดเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงพระปัญญาที่มองเห็นความเป็นจริงของมนุษย์ที่ไม่ได้มีเพียงด้านขาวสุดหรือดำสุด แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นสีเทาๆ มีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่บกพร่องปะปนกันไป ในลำดับสุดท้าย พระองค์ได้ทรงจำแนกกลุ่มบุคคลผู้แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ควรได้รับการสรรเสริญเป็นพื้นฐาน แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงจำแนกให้เห็นถึงความแตกต่างในระดับที่สูงขึ้นไปอีก ประเภทที่ควรสรรเสริญหนึ่งสถาน ติเตียนสองสถานคือ บุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม แต่กลับไม่เลี้ยงตนเองให้เป็นสุข และไม่แบ่งปันทำบุญ นี่คือเศรษฐีผู้ตระหนี่ทีเหนียว ที่แม้จะหาทรัพย์มาได้โดยสุจริต แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์จากทรัพย์นั้นเลย ประเภทที่ควรสรรเสริญสองสถาน ติเตียนหนึ่งสถานคือ บุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม เลี้ยงตนเองให้เป็นสุข แต่ไม่แบ่งปันทำบุญ ประเภทที่ควรสรรเสริญสามสถาน ติเตียนหนึ่งสถานคือ บุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม เลี้ยงตนเองให้เป็นสุข และแบ่งปันทำบุญ แต่ยังคงบริโภคทรัพย์นั้นด้วยความละโมบ หลงพัวพัน ไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออก บุคคลประเภทนี้ แม้จะดูเป็นคนดีพร้อมในสายตาของชาวโลก แต่ในทางธรรมแล้วยังมีข้อบกพร่องที่ร้ายแรงคือ การถูกทรัพย์สมบัติครอบงำ และประเภทที่ประเสริฐที่สุดคือ บุคคลที่ควรสรรเสริญโดยสี่สถาน คือบุคคลที่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม เลี้ยงตนเองให้เป็นสุข แบ่งปันทำบุญ และที่สำคัญที่สุดคือ บริโภคทรัพย์นั้นโดยไม่ละโมบ ไม่หลงพัวพัน มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเครื่องสลัดออก นี่คือภาพของอุบาสกผู้เป็นอริยสาวกโดยแท้คือ ผู้ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับทรัพย์สมบัติทางโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่จิตใจนั้นเป็นอิสระ ไม่ได้ถูกทรัพย์สมบัตินั้นครอบงำ ท่านใช้ทรัพย์เพื่อประโยชน์สุขของตนและผู้อื่น แต่ก็มีปัญญาเห็นอยู่เสมอว่า ทรัพย์เหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงแท้ยั่งยืน การจำแนกบุคคลสิบประเภทนี้ จึงเป็นกระจกเงาชั้นเลิศ ให้เราผู้เป็นฆราวาสได้ส่องดูตนเองว่า ในปัจจุบันนี้เราจัดอยู่ในบุคคลประเภทใด เพื่อที่เราจะได้ละเว้นจากส่วนที่ควรติเตียน และมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ให้ก้าวไปสู่ความเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุด คือผู้ที่สามารถใช้ทรัพย์ได้อย่างมีปัญญาและเป็นอิสระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร